สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ณ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่เนื้อที่ สามไร่ สองงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา เป็นที่ดินสวนผสม ด้านหลังติดคลองนะครับ ขายไร่ละ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ เป็นที่ขายก็คือเป็นนี้ผมอยู่ฝั่งขวานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ล้อมรั้วลวดหนามทั้งสี่ด้านนะครับ ตรงนี้ เป็นถนนคอนกรีตในซอยชุมชนหมู่บ้านนะครับ ผมเดินทางมาไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ห่างจากจปรประมาณ ห้า กิโลนะครับ ห่างจาก โลตัสตัวเมืองแมคโครโรงพยาบาลประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสีกานางรองประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ตัวนี้ครับผมด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ด้านหลังครับผมติดคลองความกว้างประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือมุมฝั่งขวาครับ ตรงเสาไฟฟ้าฝั่งขวาความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับผม ส่วนฝั่งซ้ายครับผมติดกับพื้นบ้านข้างเคียงความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บรรยากาศดีมากเงียบสงบเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรนะครับแต่ตามผมมาครับผมพาชมพื้นที่ในนะครับ มะยงชิดมีประมาณ ห้าสิบ ต้นนะครับ แล้วก็มีเงาะประมาณเกือบ สิบห้า ต้นนะครับ ตามผมมานะครับ ตัวนี้ก็เห็นครับผม ตัวนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าครับนี่ตัวนี้คือด้านหน้า แล้วก็ที่สวน ตัวนั้นก็คือจะเป็นแนวมะยงชิดอยู่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาแล้วก็เงาะก็จะอยู่โซนฝั่งซ้ายนะครับ ตามผมมานะครับ จะพาไปชมด้านหลังพื้นที่ติดคลองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะผมอยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดีมากเงียบสงบเป็นส่วนตัว ผลผลิตดกทุกปี ต้นไม้เขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยมากครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยวครับผมมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับ จากถนนลาดยางเข้าซอยมาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือมุมแนวฝั่งขวาครับเนี่ยครับในฝั่งขวาที่เราเห็นก็คือเป็นต้นมะยงชิดนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะเดินไปพาไปชม ด้านหลังติดคลองนะครับ ต้นไม้มะยงชิดปลูกเป็นแถวนะครับผม เป็นระบบเป็นแถวเรียบร้อยดีมากนะครับ ดินดีมากครับผมดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากที่ดินแปลงนี้นะครับเงียบสงบเป็นส่วนตัวต้นไม้เขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ ผลผลิตดกทุกปี นะครับ เก็บเกี่ยว ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปดูข้างหลังให้เห็นติดคลองนะครับ ตรงนั้นก็คือแนวข้างหลังครับผมจะจะเป็นคลองแล้วครับผม มีมะยงชิดประมาณห้าสิบต้น เงาะประมาณสิบห้าต้นครับผมนี่คือต้นเงาะ นี่คือต้นเงาะนะครับ นี่คือแนวด้านหลังครับผมก็ทำรั้วลวดหนามแล้วนะครับ แล้วก็คลองอยู่ข้างหลังนะครับ นี่คือคลองครับผมครับคลองนะครับ คลองนะครับ มีน้ำทั้งปีไม่แห้งครับคลองนะครับ ที่ดินเป็นนี้สวยมากนะครับ ด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีต ด้านหลังติดคลอง แล้วก็ที่ดินสวนผสมนะครับ มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ฝากกดติดตาม ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ